ตระเวนหา ถ่ายทำคลิป ฝากท่านผู้ชมผู้เป็นแฟนคลับตัวจริง ด้วยใจที่ รักใคร่ผูกพัน ไปเรื่อยๆอะไรที่พอจะ ให้ได้ชื่นชมได้ชื่นชอบ แก่แฟนคลับ ก็จะเพียร หามาฝาก <laughs> ช่วงนี้ไปได้ไม่ไกลอะไรก็ ยากๆหน่อย เลาะป่าไผ่ จนมาเจอกอนี้แหละ สังเกตดูไม้ผุทุกลำเนี่ยม รอยปลวกแทะ จะไม่มี โพรงไม่มีรู ก็เลยสงสัยก็เลยจะทดลองดู ลำที่ยังสดๆอยู่ อันนี้เริ่มทดลองตัดแล้วล่ะ ถ่ายทำคนเดียวตัดคนเดียว ตันละสุดยอดเลยนี่ ไผ่สองตา <laughs> เรียกชื่อแต่ละชื่อเนี่ยโอ้ศึกษา แทน ก็ได้รู้กัน ดึงลงมา ถ่ายมุมนี้ ได้ติดอยู่แค่นี้ กระชากยังไงก็กระชากไม่ลง <laughs> สุดยอด เอาลำผูออกให้หมดแล้ว จะได้ เติบโตได้ง่ายๆพรุ่งนี้มาต่ออีกหนึ่งคลิป